สำหรับจังหวัดขอนแก่นนั้นมีประวัติต่อเนื่องยาวนานครับในเรื่องการเป็นเมืองเอกในการผลิตผ้ามัดหมี่ดังที่ชาวไทยทั้งประเทศได้รับทราบกันนะครับฝีมือเราได้มีการบ่มเพาะแล้วก็ต่อเนื่องกันมากว่าสองร้อยกว่าปีนะครับ ที่อำเภอชนบทนะครับแล้วก็ได้ขยายไปสู่อำเภออื่นในพื้นที่ทั้ง ยี่สิบหก อำเภอของจังหวัดขอนแก่น มีกลุ่มที่ผลิตผ้าไหมเนี่ยกว่าสามร้อยกลุ่มอย่างรายได้ในแต่ละปีนั้นไม่ต่ำกว่าปีละ หนึ่งพันสองร้อยหกสิบเก้า ล้านบาทวันที่ สี่ ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด นั้นเป็นวันสำคัญของจังหวัดขอนแก่นครับ เราได้รับใบรับรองจากสภาหัตถกรรมโลก ของยูเนสโก ให้เป็นเมืองหัตถกรรมโลกแห่งผ้ามัดหมี่ ซึ่งนั่นนะครับถือว่าเป็นความสำเร็จของพี่น้องชาวขอนแก่นทุกหมู่เหล่า ในการที่ได้ยกระดับตัวเองให้ไปสู่แบรนด์นี้ติดเป็นแบรนด์ของโลกโดยการรับรองของยูเนสโกปี หกสิบเอ็ด ถึง หกสิบสอง นั้น มูลค่าของการซื้อขายผ้าไหมของขอนแก่นนั้น เพิ่มขึ้นเป็น สองพันสามร้อย ล้านแล้วในปี หกสิบสอง ต่อ หกสิบสาม เพิ่มเป็น สี่พันสามร้อย ล้านปัจจัยความสำเร็จอันนี้เกิดขึ้นจากสองประการครับ ในปี หกสิบเอ็ด นั้นเราชาวขอนแก่นได้พัฒนาลายผ้าประจำจังหวัดขึ้นมาเรียกว่าลายแคนแก่นคูนนะครับแล้วก็ลายแคนแก่นคูนเหมือนชุดที่ผมใส่เนี่ยนะครับมีหลากหลายสีสันลายสิริมงคลแทรกอยู่ในเนื้อผ้าเนี่ยอยู่ถึงเจ็ดลายทำให้เป็นที่นิยมสำหรับผู้ที่ นิยมชมชอบในการที่จะเก็บคอลเลกชันผ้าไหมหันกลับมาสนใจอีกครั้งหนึ่งประการที่สองที่เป็นเป็นอัตราเร่งที่ทำให้รายได้ด้านผ้ามัดหมี่นั้นเพิ่มสูงขึ้นก็คือการที่เราได้รับการเป็นเมืองหัตถกรรมโลกแห่งผ้ามัดหมี่สองปัจจัยนี้ทำให้พี่น้องผู้ผลิตซึ่งเป็นเศรษฐกิจฐานรากอย่างแท้จริงได้รับรายได้เข้าสู่ครัวเรือนแม้ว่าจะเกิดในสถานการณ์ที่เราทราบกันทั้งประเทศว่าอยู่ในสถานการณ์โควิด สิบเก้า ก็ตามรายได้ของผ้าไหมของจังหวัดขอนแก่นนั้นก็ยังมีอัตราเจริญเติบโตไปในทิศทางที่ดีประกอบกับรัฐบาลเองก็ได้ส่งเสริมให้กับพี่น้องประชาชนได้มาปรับใช้เทคโนโลยีควบคู่กับการที่จังหวัดขอนแก่นนั้น เป็นจังหวัด smart city หรือที่เรียกว่าจังหวัดอัจฉริยะ พี่น้องประชาชนได้มีการเรียนรู้ในการที่จะขายผ้าไหมออนไลน์ แม้กระทั่งสถานการณ์โควิดก็ยังหยุดยั้งอัตราเร่งของการขายนะครับของผ้าไหมของจังหวัดขอนแก่นไม่อยู่ก็เป็นที่น่าภาคภูมิใจที่ พี่น้องทุกคนประชาชนทุกคน โดยเฉพาะรัฐบาลได้สนับสนุนให้มีการใช้เทคโนโลยี แล้วพี่น้องประชาชนได้มีการปรับตัวทำให้การค้าขายออนไลน์นั้น สนับสนุนศิลปะหัตถกรรมขั้นพื้นบ้านนำรายได้สู่ครัวเรือนอย่างแท้จริงครับแน่นอนเหลือเกินครับผมคิดว่าเมื่อทุกคนคิดถึงผ้าไหม ทุกคนจะคิดถึงอำเภอชนบทจังหวัดขอนแก่นเป็นอันดับแรกนะครับ ผมก็คงจะต้องขอเชิญชวนครับว่านอกจากผ้า ลายแคนแก่นคูนที่ผมสวมใส่ให้ดูนี้นะครับ ยังมีผ้าอีกมากมายหลากหลาย ลายและสีสัน ที่พร้อมที่จะไปอยู่ในคอลเลกชันของทุกท่านที่บ้านนะครับแล้วก็เป็นสินค้าหรือว่าเป็นหัตถกรรมในระดับที่เรียกว่ามีหนึ่งชิ้นในโลกครับเพราะว่าผ้ามัดหมี่นั้นจะต้องอาศัยแรงบันดาลใจและจินตนาการของผู้ถักทอแม้กระทั่งรอยตำหนิ ที่เกิดขึ้นจากเนื้อผ้านั้นก็จะมีเพียงตำหนิเดียวชิ้นเดียวของโลกดังนั้นท่านจะได้ลังเลใจครับที่จะหยิบหรือจับจ่ายใช้สอยในเรื่องผ้าไหมที่จังหวัดขอนแก่นครับทางจังหวัดขอนแก่นเองนั้นได้เตรียมการในการที่จะปรับปรุงนะครับเพื่อให้สอดรับกับ Smart Economy ที่อำเภอชนบท เราได้วางตำแหน่งการพัฒนาอำเภอชนบทให้เป็น Smart City เมืองใหม่เฟสที่หนึ่งเพื่อให้พี่น้องประชาชนที่เดินทางมาจับจ่ายใช้สอยมาท่องเที่ยวได้รับความสะดวกความสบายจากการที่จังหวัดขอนแก่นได้ดำเนินการตามนโยบายของรัฐบาลวางตำแหน่งการพัฒนาให้จังหวัดขอนแก่นนั้นเป็นเมือง smart city ก็ขอเรียนเชิญทุกท่านนะครับมาที่จังหวัดขอนแก่นเรามีระบบคมนาคมที่สมบูรณ์แบบมากเครื่องบินสนามบินของเราก็มีการพัฒนามาอย่างต่อเนื่องนะท่านที่อาจจะ ชอบชื่นชอบในการขับรถมาท่องเที่ยวไปในที่ต่างๆผมก็คิดว่าจังหวัดขอนแก่นนั้นมีระบบคมนาคมขนส่งทางบกทางรถยนต์นั้นที่สมบูรณ์แบบและมีความสะดวกสบายผมแนะนำอีกทางหนึ่งนะครับท่านลองนั่งรถไฟครับเป็นรถไฟทางคู่แล้วมาลองลงที่สถานีรถไฟลอยฟ้า ที่จังหวัดขอนแก่นครับแล้วท่านก็จะได้พบประสบการณ์ใหม่ กับการก้าวเข้าสู่จังหวัดขอนแก่นเมือง smart city ที่สมบูรณ์แบบที่สุดครับในช่วงที่เกิดสถานการณ์โควิดนั้นจังหวัดขอนแก่นเราดังที่กราบเรียนว่าเป็นจังหวัด smart city แล้วก็เรามีหนึ่งในเสี้ยวของการพัฒนา Smart City นั้นก็คือ Smart Living จังหวัดขอนแก่นได้วางตำแหน่งการพัฒนาตนเองอีกทางหนึ่งคือเป็นเมืองศูนย์กลางทางการแพทย์ หรือที่เรียกว่า Medical Hub ผมกราบเรียนได้เลยนะครับว่าบุคลากรทางการแพทย์พยาบาลและบุคลากรด้านสาธารณสุขในจังหวัดขอนแก่นนั้น การที่จะดูแลรักษาผู้ป่วยในทุกมิติ ดูแลผู้ที่เดินทาง ดูแลผู้ที่พำนักอาศัยอยู่ในจังหวัดขอนแก่นนั้น เป็นไปด้วยมาตรฐานในระดับสากลนานาชาติค่อนข้างเข้มข้นทีเดียว จึงขอเรียนเชิญทุกท่านนะครับ เรามีทั้งที่พักในระดับ ห้า ดาว โรงแรม ห้า ดาว ไปจนถึงในระดับโรงแรม boutique hotel ซึ่งมีมากมายให้ท่านเลือกหลากหลายสไตล์ในจังหวัดขอนแก่นครับ ความปลอดภัยในชีวิตและทรัพย์สิน จังหวัดขอนแก่นนั้น ก็ถือว่าเป็นอีกมิติหนึ่งที่ทางจังหวัดได้เน้นย้ำปฏิบัติกันมาอย่างต่อเนื่อง มีความปลอดภัยทั้งในชีวิตและทรัพย์สิน แต่ในสถานการณ์โควิดนั้น พี่น้องชาวจังหวัดขอนแก่นได้มีการไม่ประมาทไม่ชะล่าใจ ทุกคนได้ให้ความร่วมไม้ร่วมมือนะครับตามมาตรฐานด้านสาธารณสุข เพราะนั้นก็เรียนเชิญทุกท่านนะครับ ไม่ว่าจะเป็นนักท่องเที่ยวนักเดินทางทั้งหลาย เข้ามาท่องเที่ยวในจังหวัดขอนแก่นครับ สิ่งที่ทางจังหวัดขอนแก่นจะขอความกรุณาในกรณีที่เดินทางเข้ามานะครับ ก็สแกน คิว อาร์ Code ของจังหวัดขอนแก่นในการที่จะ tracking หรือติดตามของทุกท่านได้ อันที่สองครับ ขอให้ทุกท่านได้ปฏิบัติตามมาตรการด้านสาธารณสุขครับ ไม่ว่าจะเป็นการสวมหน้ากากอยู่ตลอดระยะเวลา มีการล้างมือบ่อยๆ รักษาระยะห่างทางสังคม รับประทานของร้อนใช้ช้อนกลางส่วนตัว สิ่งต่างๆเหล่านี้ก็จะทำให้เราปลอดภัยจากโรคอุบัติใหม่ที่เรียกว่าโควิด สิบเก้า ครับ จังหวัดขอนแก่นขอต้อนรับทุกท่านสู่เมือง smart city ที่มีความโดดเด่นที่สุดในประเทศไทยครับ ภาคการเกษตรและการผลิตในสิ่งที่จะเป็นคลังอาหารนะครับ ซึ่งตอบสนองของการที่เราจะเป็น smart economy ซึ่งเป็นส่วนหนึ่งของการเป็น smart city นะครับด้วยก็คือการที่เราจะมีโครงการทหารพันธุ์ดีในค่ายทหารนะครับ ซึ่งถือว่าเป็นเรื่องที่สำคัญมากๆนะครับ นอกจากที่จะได้เมล็ดพันธุ์ ที่เป็นการเฉพาะของพื้นถิ่นแล้วนะครับ แล้วก็เป็นเมล็ดพันธุ์ที่สามารถต่อยอด แล้วก็มีการปลูก มีผลผลิตได้ต่อเนื่องเนี่ย จะสร้างความมั่นคงทางอาหาร แล้วก็ทำให้พี่น้องภาคการเกษตรนั้นมีความมั่นคงทางด้านอาชีพนะครับประกอบกับสิ่งต่างๆเหล่านี้นั้นก็จะทำให้ทหารในระหว่างประจำการได้มีความรู้ในเรื่องการที่จะถ่ายทอดเทคโนโลยีทางด้านการเกษตร เมื่อหลังจากปลดประจำการนั้นให้แก่เพื่อนบ้านนะครับ หรือว่าคนในชุมชนที่จะกลับไปสู่ภูมิลำเนาของตนเองได้ ต้องถือว่าขอนแก่นนั้นมีการพัฒนาในทุกมิติอย่างต่อเนื่องครอบคลุมครับ ปีนี้เป็นปีที่ภาคอีสานทั้งภาครวมถึงจังหวัดขอนแก่นนั้นมีอุณหภูมิแล้วก็มีความสมบูรณ์นะครับด้านทรัพยากรธรรมชาติและระบบนิเวศวิทยาเนี่ยที่ฟื้นตัวขึ้นมาต้องถือว่าจังหวัดขอนแก่นนั้นได้รับอานิสงส์อย่างยิ่งนะครับในการที่รัฐบาลได้วางกระดูกสันหลังของการพัฒนาเศรษฐกิจหรือเรียกว่า backbone ทางเศรษฐกิจโดยเฉพาะการวางระบบโลจิสติกส์ซึ่งจังหวัดขอนแก่นนั้นจะเป็นจุดตัดกันระหว่างรถไฟทางคู่สายเหนือลงใต้และสายตะวันออกไปตะวันตกนั้นจะตัดกันอยู่ที่ขอนแก่น ดังนั้นเนี่ยต้องถือว่าพี่น้องชาวขอนแก่นและชาวภาคอีสานทั้งภาคจะต้องแสวงหาความพร้อมและความได้เปรียบในการแข่งขันเชิงเศรษฐกิจกับประเทศเพื่อนบ้านนะครับโดยใช้จุดแข็งนี้ที่ทางรัฐบาลได้วางเอาไว้ให้ลดต้นทุนในการขนส่งโดยใช้ระบบรางจังหวัดขอนแก่นนั้นเป็นจังหวัดที่มีสถานีรถไฟลอยฟ้าเป็นแห่งแรกในประเทศไทยถึงสองสถานีคือที่อำเภอบ้านไผ่และที่อำเภอเมืองขอนแก่นนะครับโดยท่านพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชานายกรัฐมนตรีได้กรุณาเดินทางมาเป็นประธานในการเปิด
เราก็พาทุกท่านมาเปิดประสบการณ์ใหม่ด้านการท่องเที่ยวค่ะ และบุคคลที่ยืนอยู่ข้างๆดิฉันนี้นะคะ ไม่ธรรมดาเลยค่ะ ท่านเป็นนายสถานีจังหวัดขอนแก่นค่ะ เราจะมาพูดคุยกับท่านนะคะ สวัสดีค่ะ
ครับสวัสดีครับ
ค่ะ
ครับครับอันนี้เป็นสถานีรถไฟในโครงการทางคู่ครับชุมทางถนนจีระนครราชสีมาครับมาสิ้นสุดที่สถานีรถไฟขอนแก่นเราครับเปิดให้บริการมาสองปีแล้วครับเมื่อวันที่ สิบสาม มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสอง ครับโดยท่านพลเอกประยุทธ์เป็นประธานพิธีเปิดครับ
ค่ะ พี่ศักดารินคะ แล้วมีผู้มาใช้บริการเยอะไหมคะ ในเรื่องของการท่องเที่ยวอะค่ะ
หลังจากที่ใช้ทางคู่แล้วเนี่ยการเดินทางมันใช้เวลาน้อยลงถึงจุดหมายปลายทางตรงต่อเวลาก็เพิ่มปริมาณผู้โดยสารขึ้นได้เยอะครับ
พี่คะ แล้วที่นี่เห็นมีมอตโต้ว่ามันเป็นการคมนาคมที่แบบนอกจากสวยแล้วก็ยังครบจบเดียวด้วยอะค่ะ อยากให้อธิบายตรงนี้นิดนึงค่ะ
ครับอันนี้นี่เป็นนโยบายของของกระทรวงคมนาคมครับแล้วก็นโยบายของจังหวัดขอนแก่นเราด้วยครับที่ให้สถานีรถไฟขอนแก่นเนี่ยเป็นจุดศูนย์กลางของเมืองต้นแบบเราที่ที่สถานีรถไฟขอนแก่นเราครับต่อไปการคมนาคมต่างๆเลยก็จะมาเชื่อมโยงกับ ศูนย์กลางของเราทั้งหมดเลยครับ
บรรยากาศของสถานีรถไฟที่จังหวัดขอนแก่นตอนนี้นะคะ มีความอลังการมากเลยค่ะ แล้วก็สำหรับท่านที่สนใจจะเดินทางไปท่องเที่ยวจังหวัดอื่นๆ
เดินทางโดยรถไฟเนี่ยครับ มาลงที่สถานีขอนแก่นเราเนี่ยต่อรถบขสนะครับ
ค่ะ
ไปกาฬสินธุ์ไปร้อยเอ็ดครับอันนี้ขอนแก่นเราเนี่ยเป็นศูนย์กลางของของการคมนาคมครับการเดินทางรถไฟนะครับต้องมีตั๋วโดยสารคุ้มครองครับถึงจะจะจะเดินทางได้ครับ
อืม ต้องมีตั๋วโดยสารแล้ว งั้นเดี๋ยวเราไปซื้อตั๋วกันก่อน
ครับเชิญครับผม
ค่ะ
ครับ
เที่ยวโดยรถไฟอะค่ะ
ก็เป็นขบวนรถไฟท้องถิ่น ที่ขบวนที่สี่สามสอง อ่านี่ต้นทางที่มาเนี่ยจากแก่งคอย มาสิ้นสุดที่สถานีขอนแก่นเราแล้วก็ตั้งต้นจากสถานีขอนแก่นกลับไปที่แก่งคอย
รถไฟใกล้จะออกแล้วนะคะบรรยากาศนึกถึงตอนเด็กๆที่นั่งรถไฟเลยนะคะ จะเห็นได้ว่าในช่วงนี้ทุกคนที่ขึ้นมาบนรถไฟก็จะทุกคนจะสวมใส่หน้ากากอนามัยอย่างเคร่งครัดค่ะ ใช้บริการรถไฟรู้สึกยังไงกับการขึ้นรถไฟ
ตื่นเต้นมากค่ะ แล้วก็เป็นอะไรที่น่าค้นหา เป็นระยะทางสั้น ๆ ก็สนุกมากเลยค่ะ
ประทับใจมากเลยค่ะ วิวทิวทัศน์ข้างทางนี่สวยงามมากค่ะ
น้องคะสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ ที่คุณมาจากทีมงานท่องเที่ยวไทยไปกับ Army Land ค่ะน้องๆใช้บริการรถไฟที่นี่บ่อยไหมคะ
บ่อยค่ะ
แล้วเป็นยังไงบ้างคะ ประทับใจไหมคะ แล้วนี่หนูกำลังจะนั่งไปไหนคะ
กลับบ้านค่ะ
กลับ
บ้านไผ่ค่ะ
อ๋อบ้านไผ่บ้านไผ่น้องๆกำลังจะเดินทางไปบ้านไผ่บ้านไผ่ใช้เวลาจากนี่กี่นานไหมคะ
ประมาณครึ่งชั่วโมง
และนี่ก็เป็นส่วนหนึ่งของผู้โดยสารนะคะที่มาใช้บริการของสถานีรถไฟ Smart City ของจังหวัดขอนแก่นค่ะ พี่ที่ยืนอยู่ข้างๆคุณนะคะก็คือ ชื่อว่าพี่พรค่ะ พี่พรบอกว่าพี่พรจะดูแลผู้โดยสารที่บางท่านช่วยเหลือตัวเองไม่ได้
เป็นความภูมิใจในการทำงานตำรวจรถไฟนะคะ คือว่าผู้โดยสารที่ช่วยเหลือตัวเองไม่ได้ แล้วเราได้เข้าไปช่วยเหลือ ช่วยให้เขาถึงเป้าหมายถึงที่นั่งอย่างเงี้ยค่ะ มันเป็นความภาคภูมิใจและมีความสุขในการโดยสารรถไฟมีความสะอาดปลอดภัย
เชิญชวนประชาชนมาใช้บริการรถไฟนะครับ เดินทางรถไฟนี้ปลอดภัย ค่าโดยสารก็ถูก
ขอกราบขอบพระคุณพี่ค่ะค่ะสวัสดีค่ะ ค่ะ ตอนนี้เราก็มาถึงสถานีท่าพระเป็นที่เรียบร้อยนะคะ ก็มีความสนุกสนานค่ะ ขอบคุณนะคะ